สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเดิมกับ OS Update ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้มันเกี่ยวกับโลกของเราครับมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาใช่ครับความเชื่อเป็นของบอดี้สแลมและศรัทธาเป็นของหินเหล็กไฟนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวของเราในวันนี้นะครับเอาง่ายๆคือตอนนี้ฮะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกคนนึงครับที่ไม่เชื่อฮะว่าโลกของเราที่อาศัยกันอยู่ทุกวันนี้เป็นทรงกลมครับหากพูดถึงโลกนะครับที่เราอาศัยอยู่กันในทุกวันนี้แล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะครับจากหนังสือที่เราเรียนรูปถ่ายของทาง NASA นะครับแล้วก็ดาวเทียมต่างๆตลอดจนหลักฐานจากสารคดีต่างๆนะครับเยอะแยะนั่นนู่นนี่มากมายว่าโลกของเรานั้นนะฮะมันมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกลมนะฮะถึงอาจจะไม่ได้กลมดิกแบบลูกสนุกเกอร์ก็ตามครับแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะว่าอดีตนักมวยระดับตำนานครับอย่าง Carl Froch กลับบอกว่าหลักฐานทั้งหมดครับที่เราเห็นกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของสื่อไหนก็ตามตลอดจนนาซานะฮะที่เรียนกันมาทั้งหมดนั้นเป็นของปลอมนะฮะทั้งยังเชื่ออีกด้วยนะครับว่าจวบจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานใดครับที่ชี้ชัดได้ว่าโลกของเราเป็นทรงกลมจริงๆครับโดยในระหว่างการให้สัมภาษณ์ครับกับทาง Pound for Pound Podcast อดีตนักมวยชื่อดังชาวอังกฤษอย่างคุณ Carl Froch เมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าในปัจจุบันนี้มันไม่มีหลักฐานใดครับที่ชี้ชัดได้ว่าโลกของเราเป็นทรงกลมจริงๆครับส่วนภาพที่ทาง NASA ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับกล่าวหาว่าเป็นแค่องค์กรจอมปลอมนะครับถ่ายออกมาทั้งหมดหรือแบบคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยที่เขาเอามาให้ดูแท้จริงแล้วครับเป็นเพียงภาพตัดต่อที่มีคนทำขึ้นครับเพราะว่าเนี่ยดูดิดูภาพต่างๆที่นาซาปล่อยออกมามันเหมือนกับการ์ตูนไม่มีผิดเลยไม่ได้มีความสมจริงเลยแม้แต่น้อยครับนอกจากจะไม่เชื่อเรื่องโลกกลมแล้วนะครับคุณฟรอชยังกล่าวเอาไว้อีกด้วยนะฮะว่าเขาเนี่ยจะยอมเชื่อว่าโลกใบน้อยของเรานี้มีรูปร่างเป็นทรงกลมจริงๆก็ต่อเมื่อตนครับได้บินออกไปนอกอวกาศจนได้เห็นโลกกับตาตัวเองเท่านั้นนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะหาหลักฐานใดๆหรือรูปแบบไหนมายืนยันครับเขาก็จะยังคงไม่ปักใจเชื่ออยู่ดีจนกว่าจะได้เห็นด้วยตาตัวเองก็ไม่รู้นะฮะว่าอยากจะหาสปอนเซอร์พาทัวร์อวกาศแบบฟรีๆหรือเปล่าก็ตามระเบียบนะฮะการออกมาพูดแบบนี้นะฮะก็ทำเอานักมวยชื่อก้องรายนี้โดนชาวเน็ตแซวไปตามๆกันครับว่าเฮ้ยสงสัยครับเขาจะโดนต่อยหนักเกินไปหน่อยหรือเปล่าเลยอาจจะกระทบกระเทือนสมองไปบ้างแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะว่านอกจากคุณฟลอชแล้วยังมีหนึ่งในนักสู้ของ UFC อย่างคุณไบรซ์มิเชลครับก็ได้ออกมาอัดคลิปโต้เช่นเดียวกันว่าเขาเองนะครับก็ไม่เชื่อฮะว่าโลกของเรามีรูปร่างเป็นทรงกลมจริงๆครับแต่กลับเลือกจะเชื่อว่าจริงๆแล้วมันมีรูปทรงแบนแล้วก็ไม่ได้หมุนไปมาด้วยนะฮะแต่เป็นดาวอื่นๆต่างหากที่มันหมุนรอบโลกของเราครับซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งยุโรปหรือทางฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับมีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยเลยฮะที่เชื่อกันอย่างแม่นมั่นเลยฮะว่าโลกของเรานั้นแบนนะครับแล่นเรือไปนี่ไม่ระวังนะฮะมีตกขอบโลกนะฮะซึ่งบางคนก็เชื่อกันถึงขั้นตั้งเป็นกึ่งๆลัทธิ เลยก็มีครับ นอกจากจะออกมายืนกรานด้วยความมั่นใจแล้วนะครับ คุณมิเชลเนี่ยยังท้าให้คนที่เห็นต่างครับมาโพสต์ถกกับเจ้าตัวด้วยสำหรับใครครับที่อยากจะประชันความรู้ด้านดาราศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์นะครับก็สามารถไปคอมเมนต์ถกกับเจ้าตัวได้เลยนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับรับรองว่ามันแน่นอนนะฮะก่อนจากกันครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้ หรือมีทฤษฎีอะไรที่คิดว่าโลกเราจริง ๆ แล้วไม่ได้กลมนะครับก็มาถกเถียงกันดูแบบผู้เจริญนะครับผู้มากซึ่งไปด้วยปัญญากันได้นะครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเราออนไลน์สเตชันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ